เมื่อเงิน การสร้างประโยชน์ และความเป็นมนุษย์มาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์ ไม่กี่ปีก่อน นักข่าวบรูซ มิลเลอร์ จาก The Sunday Times ติดต่อหาฉันเพื่อขอสัมภาษณ์ The Sunday Times คือหนังสือพิมพ์ชั้นนำที่ตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เป็นสื่อดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษ ผู้คนมากมายต้องการให้บทสัมภาษณ์ของตัวเองตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์นี้ เนื่องจากเป็นหนึ่งในสื่อที่มีอิทธิพลอย่างมากในการสร้างกระแสให้เป็นที่พูดถึงในอังกฤษ ฉันตกใจไม่น้อยเมื่อรู้ว่าบริษัทหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ต้องการสัมภาษณ์ฉัน แต่ก็รวบรวมสติแล้วถามทางนั้นกลับไปว่า พอจะถามได้ไหมคะว่าเนื้อหาการสัมภาษณ์เป็นยังไง สิ่งที่ผมอยากใส่ไปในหนังสือพิมพ์ของเรา คือเรื่องราวความสำเร็จของนักธุรกิจหญิงครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ขอให้สัมภาษณ์เรื่องราวความสำเร็จส่วนตัวค่ะ ทำไมฉันถึงปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับบริษัทหนังสือพิมพ์ชื่อดังที่มีแต่คนอยากให้สัมภาษณ์นะหรอ ที่จริงแล้วฉันให้ความสำคัญกับการลงข่าวหรือการออกรายการเป็นอย่างมาก จึงทำทุกอย่างที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ทางการตลาดอย่างแข็งขัน อย่างไรก็ตาม หากคำถามที่ได้รับเป็นคำถามเกี่ยวกับการหาเงิน แทนที่จะเป็นกระบวนการเติบโตของบริษัท ฉันก็จะไม่ให้คำตอบ เพราะแค่เรื่องราวการหาเงินไม่เป็นประโยชน์ใดๆ ต่อบริษัทหรือตัวฉัน กลับมองว่านี่อาจสร้างความเสียหายให้แก่บริษัทที่กำลังเติบโตอยู่ก็เป็นได้ นักธุรกิจต้องปากหนักอยู่เสมอ เราไม่ควรเล่าเรื่องของตัวเองตามอำเภอใจ เนื่องจากการดำรงอยู่ของบริษัทจะขึ้นอยู่กับว่าเราตีความคำคำหนึ่งที่พูดอย่างไร และนี่อาจทำให้พนักงานที่อุทิศตนทำงานได้รับความเสียหายโดยไม่เจตนา แต่นักข่าวบรูซ มิลเลอร์ก็อุตสาหะมากเสียจนฉันเห็นจิตวิญญาณนักข่าวของเขา จึงตอบรับการสัมภาษณ์ภายใต้เงื่อนไขว่าจะไม่เน้นไปที่เรื่องราวทรัพย์สินส่วนตัว การสัมภาษณ์เป็นไปอย่างราบรื่น สมกับที่เขาเป็นนักข่าวเจนสนาม บทสัมภาษณ์ของฉันไม่มีตัวเลขจำพวกฉันมีทรัพย์สินมากเท่าไหร่ หรือมีรายได้มากแค่ไหนตามที่ได้ตกลงกันไว้ เนื้อหาจึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัทมากกว่าเรื่องส่วนตัว บทสัมภาษณ์ที่ถูกตีพิมพ์มีเพียงเรื่องวิสัยทัศน์ ปรัชญา การเอื้อประโยชน์ให้พนักงาน และกระบวนการผลิตสินค้าของเคลลี่เดลี่ เหนือสิ่งอื่นใด ฉันให้สัมภาษณ์ไปว่าเราเลือกเฟ้นวัตถุดิบอย่างปราณีตเพียงใด ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขอนามัยมากแค่ไหน และจิตวิญญาณของผู้ประกอบการที่จะไม่ทำร้ายโลกเป็นอย่างไร ฉันสามารถใส่ความจริงใจลงไปได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีปัจจัยอื่นมากระตุ้น เหมือนบทความเรื่องราวความสำเร็จส่วนใหญ่ การให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ทำให้บริษัทของฉันได้รับผลลัพธ์จากการประชาสัมพันธ์อย่างแท้จริง แต่ผ่านไปไม่นาน ฉันก็ถูกขอสัมภาษณ์อีกครั้ง พวกเขาต้องการสัมภาษณ์ให้ได้ เนื่องจากฉันอยู่ในอันดับคนร่ำรวยในประเทศอังกฤษสูงขึ้น ฉันหาข่าวหัวข้อ Sunday Times Rich List สองพันยี่สิบ หรืออันดับคนร่ำรวยในอังกฤษประจำปี สองพันยี่สิบ ลองอ่านดูและพบว่าชื่อของฉันและเจโรม สามีของฉันอยู่ในอันดับที่ สามร้อยสี่สิบห้า ในตอนนั้นสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองของประเทศอังกฤษอยู่ในอันดับที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนดาวนักเตะเดวิดเบคแฮมและภรรยาอยู่ในอันดับที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ทางบริษัทหนังสือพิมพ์คงคิดว่าเรื่องราวของฉันอาจนำมาเขียนบทความที่ดีมากได้ แต่ฉันก็ปฏิเสธการสัมภาษณ์ไปทันที เช่นเดียวกับนิตยสารธุรกิจสัญชาติอเมริกันอย่าง Fortune ที่จะคัดเลือกและประกาศ ห้าร้อย บริษัทขนาดใหญ่ในทุกปี นิตยสาร The Sunday Times ก็จะประกาศรายชื่อคนร่ำรวยของเกาะอังกฤษ แล้วเขียนเป็นบทความพิเศษขึ้นมา ที่จริงคนร่ำรวยในประเทศอังกฤษไม่ค่อยมีผู้หญิงมากนัก และยิ่งเป็นผู้หญิงเอเชียยิ่งมีน้อย ฉันจึงได้รับการติดต่อขอสัมภาษณ์อยู่หลายครั้ง แต่ฉันต้องระมัดระวังและรอบคอบในการพูดเรื่องการหาเงิน จึงปฏิเสธไปครั้งแล้วครั้งเล่า แต่บรูซมิลเลอร์คงเป็นตัวอย่างของนักตื๊อผู้มุ่งมั่น ในครั้งนี้ฉันจึงตั้งเงื่อนไขอีกว่าจะไม่ตอบคำถามเป็นต้นว่าหาเงินได้มากเท่าไร อาศัยอยู่ในบ้านหรูหราเพียงใด และขับรถดีแค่ไหน และแน่นอนว่าฉันไม่สามารถให้ดูบ้านได้ ดังนั้นเราจึงสัมภาษณ์กันที่ร้านซูชิของบริษัท ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน ระหว่างการสัมภาษณ์ไม่มีการกล่าวถึงตัวเลขใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นตัวเลขอันดับอย่างเป็นทางการของคนร่ำรวยในอังกฤษ เดิมทีนี่เป็นการสัมภาษณ์เรื่องเงินจากอันดับคนร่ำรวย แต่เนื้อหาไม่ได้มีเพียงเรื่องราวความสำเร็จในปัจจุบันเท่านั้น ฉันกลับเล่าเรื่องที่ผ่านมาในอดีตด้วย ทั้งเรื่องที่ธุรกิจเจ๊งจนมีหนี้พันล้านวอน จนคิดอยากฆ่าตัวตาย แต่ก็นึกถึงแม่จึงยังมีชีวิตอยู่ได้ และเริ่มท้าทายทำธุรกิจอีกครั้ง เรื่องความหลังที่เกิดมาในชนบทและใช้ชีวิตแร้นแค้น เรื่องความยากลำบากและความพยายามในการก่อตั้งบริษัทขึ้นมา เรื่องราวที่สะท้อนความเป็นมนุษย์นี้ทำให้คนจำนวนมากมีความรู้สึกร่วมไปด้วย และภาพลักษณ์ของเคลลี่เดลี่ก็ได้รับผลในเชิงบวกไปด้วยเช่นกัน ที่ฉันให้ความสำคัญกับการพูดถึงความมั่งคั่งขนาดนี้ เพราะยังมีคนอีกมากที่เข้าใจผิดว่าความมั่งคั่งกับเงินเป็นสิ่งเดียวกัน เงินไม่ใช่ทั้งหมดของความมั่งคั่ง มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่การป้องกันไม่ให้เงินที่เข้ามาไหลออกไปอย่างที่อื่น แต่คือการขยายอิทธิพลเชิงบวกและส่งต่อเคล็ดลับไปอย่างคนอื่นอีกทอด เพราะฉะนั้นคนที่มั่งคั่งไม่ได้หมายถึงคนที่มีเงินมากมาย คนที่มั่งคั่งคือคนที่ตัดสินใจจะช่วยเหลือผู้อื่น สร้างประโยชน์ต่อสังคม และมีความเป็นมนุษย์ โดยสรุปแล้ว คนที่มั่งคั่งก็คือคนที่สมบูรณ์แล้วทั้งด้านการเงิน การสร้างประโยชน์ และยังมีความเป็นมนุษย์ด้วยฉันผู้ใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างแร้นแค้น คิดว่าเงินและความสำเร็จจะนำมาซึ่งความสุข ดังนั้นจึงพยายามพาตัวเองไปในจุดสูงๆอยู่เสมอ อาจจะฟังดูเหมือนฉันได้ชัยชนะอยู่ตลอด แต่ความคิดนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยิ่งกว่าตกนรก เมื่อธุรกิจล้มเหลวที่กรุงปารีส ฉันเพิ่งตระหนักถึงความจริงหลังจากตัดสินใจจะมีชีวิตต่อไป และได้เรียนรู้แล้วว่าที่ฉันหลีกเลี่ยงความล้มเหลว ไม่ได้เป็นเพราะวางความหมายของความมั่งคั่งร่ำรวยไว้ผิดที่ และตั้งแต่นั้นมา ฉันก็พยายามอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสามอย่าง ทั้งเงิน การสร้างประโยชน์ และความเป็นมนุษย์ คนที่เต็มใจจะถ่ายทอดเคล็ดลับความสำเร็จของตัวเองให้คนอื่น ไม่ใช่คนรวยที่มีแค่เงินมหาศาล หากแต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คนเหล่านี้รู้ดีว่าจำนวนเงินไม่ใช่ตัวตัดสินความสุข แม้การได้เป็นอิสระทางการเงินจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่หากไม่แบ่งปันความมั่งคั่งที่ได้จากเงิน แก่ครอบครัว เพื่อนฝูง และเพื่อนร่วมโลก เราก็จะเป็นมนุษย์เหงาๆ ไม่ว่าจะมีเงินมากมายเพียงใดก็ตาม คนรวยระดับโลกอย่างบิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์รู้เรื่องนี้ดี พวกเขาจึงมอบทรัพย์สินของตัวเองให้มนุษยชาติและโลกอย่างไม่เสียดาย ฉันในอดีตเอาแต่ง่วนอยู่กับการหาเงินจนธุรกิจล้มเหลวในที่สุด ส่วนฉันในตอนนี้เป็นเจ้าของความมั่งคั่งเหนือจินตนาการ เพราะวางแผนแล้วว่าจะให้เงินไหลเวียนอย่างไร และลงมือปฏิบัติจริง แทนที่จะมองแค่ความสำเร็จส่วนตัว ฉันลำดับความสำคัญให้การทำซูชิที่ดีต่อสุขภาพ และรสชาติอร่อยเพื่อชุมชน รวมถึงการสร้างอาชีพให้แก่ผู้อพยพและคนในท้องถิ่นมาเป็นลำดับต้นๆ ความตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นด้วยการทำซูชิที่ดีที่สุดในโลก กลายเป็นแสงอาทิตย์ที่ส่องให้อนาคตของฉันสว่างสดใส มนุษยชาติวิวัฒนาการและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยคนที่อยากเป็นเจ้าของความมั่งคั่งเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่น หากโลกนี้คับคั่งไปด้วยผู้คนที่สะสมความมั่งคั่งเพียงเพื่อตัวเองโดยไม่คิดถึงผู้อื่นเลย มนุษยชาติก็คงไม่พัฒนาได้เช่นนี้ พลังงานจากทั้งจักรวาลจะพุ่งตรงไปยังผู้คนที่ต้องการเพิ่มพูนความมั่งคั่งเพื่อคนอื่น ดังนั้นหากเป้าหมายในการค้นคว้าความมั่งคั่งของคุณมุ่งไปที่คนอื่น คุณจะเป็นคนมั่งคั่งได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หากตอนนี้คุณต้องการรักษาเพียงผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่สามารถช่วยให้เงินไหลไปที่คนอื่นได้ ก็ยอมแพ้ไปซะเถอะ เพราะสักวันหนึ่งมันจะต้องพังทลายลงอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าคุณจะสร้างแนวคิดแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริง แล้วก้าวออกไปยังสถานที่ที่ต้องการได้